โอ้ นะครับ ขณะนี้กำนันณรงค์ ราชเปียงจากนะครับ ตำบลเชียงเคี่ยนนะครับนะ มาหื้อสนับสนุนหื้อกับอี่ป้ออี่แม่บ้านหมู่ 2 หมู่ 3 หมู่ 14 นะครับเนอะ ได้ของมานะครับ ระมัดระวังนะครับเนอะ เอ้ย จากป้อกำนันจากตำบลเชียงเคี่ยนเนาะครับเนาะ โอ้ น้ำใจ๋นะครับเนอะ เดี๋ยวน้ำอิงน้ำลาวน้ำหงาวเนี่ย ก้าน้ำใจ๋หมู่ป้อแม่ปี้น้องแล้วเนอะ แห้งละ โอ้
กำนันณรงค์ ราชเปียงจากตำบลเชียงเคี่ยน
กำนันณรงค์ ราชเปียงจากนะครับ กำนันตำบลเชียงเคี่ยนนะครับเนอะ เปิ้นเอาข้าวสารหยังมาครับ อาหารมา โอ้ อันนั้นมันก็จะไปแล้วนี่นะ นี่แม่นกันนี่ดอก โอ้ เต็มไปหมด เอา นี่ถ้าจะแม่นละครับนี่นะ ดอก มาละ เอาทยอยมาเรื่อยๆ โอ้ เลยครับ น้ำใจ๋ กันนี่นะ โอ้ ดอก พอดอก เปิ้นเอาเข้ามาละ มาม่าของ ใส่เหือด้วยกันละ ครับ อาหารสดๆ นะครับเด้อ หลั่งไหลมาจ้วยกั๋นนะครับเนาะ
ครับ ขอบคุณท่านกำนันณรงค์ ราชเปียงนะครับ กำนันตำบลเชียงเคี่ยนนะครับ พร้อมพ่อแม่พี่น้องราชสีห์ตำบลเชียงเคี่ยนนะครับ สารวัตรแพทย์ผู้ช่วยนะครับ นำเครื่องอุปโภคบริโภคมามอบให้
โอ้ มาละ
บ้านพระเกิดหมู่ 14 นะครับ ขอบคุณจริงๆ ครับ น้ำนองแพ้น้ำใจจริงๆ ครับ น้ำลาวหงาวอิงนองขึ้นมายังแพ้น้ำใจพี่น้อง
ครับ นี่ขยับไปเรื่อยๆ นะครับเนอะ นี่ครับ นี่น้ำใจ๋คนไทยเนี่ย ถึงบ่เหือดแห้งไปจางไหน ขนาดน้ำอิงหนองโอโลโตยังก้าน้ำใจ๋อี่ป้ออี่แม่นะครับเนอะ หลั่งไหลมาทุกภาคส่วนแล้วครับเนอะ ขอบพระคุณมากเนี่ย
มาจากตำบลไม้ยานะครับ ขอทราบชื่อด้วยครับ
โอ้ย ตำบลไม้ยานะ เอานี่มาจากนี่ไม้ยานะเนาะ ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับเนอะ
จากคุณพี่จันทรัตน์ อินตะล้วนนะครับ จากตำบลไม้ยานะครับ ขอบคุณ
อินทรัตน์ ขอบคุณครับ อินทรัตน์ มาช่วยพ่อ มีหลังทำก็
มาช่วยยกหน่อยครับ ยกไหมครับ มาช่วยยกน้ำหน่อยค่ะ เชิญเลยครับทุกท่าน ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณพี่น้องทางไม้ยานะครับ
มาแล้วครับเนอะ
พี่อะไรนะ เมื่อกี้ผมลืมโทษ กิติทรัพย์ กิติ คุณพี่กิติทรัพย์กับคุณพี่จันทรัตน์นะครับ คุณกิติคง
ขอบคุณมากครับ นี่น้ำใจ๋แต๊ๆ นี่น้ำใจ๋ครับ โอ้
อำเภอ ตำบลไม้ยา
ทีมงาน ทีมงานครับ นี่ขอบคุณมากนะครับเนอะ นี่ละเนาะ
น้ำนองยังแพ้น้ำใจนะครับ ขอบคุณจริงๆ นะครับ
นี่นะครับ โอ้ ขอบคุณมากๆ เนอะ ตานน้ำเป็นเศรษฐีเนอะครับเนอะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับเนอะ
ขออนุญาตทุกท่านครับ มาถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะครับ พร้อมมอบของนะครับ ขออนุญาตคุณพี่ทั้งสองครับ เชิญครับ
ครับเนาะ
ด้วยครับ
เอาละนะ ขอบคุณนะครับเนอะ
อีก 50 ปีข้างหน้าเราจะมาดูนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ น้ำใจหลั่งไหลมาเรื่อยๆ นะครับเนอะ ที่นี่บ้านพระเกิด หมู่ 14 ตำบลเวียง อำเภอเทิง จังหวัดเชียงรายครับ